10 เรื่องน่ารู้ก่อนดู BEYOND SKYLINE Skyline คือหนังแอคชั่นไซไฟที่หน้าหนังออกจะดูอลังการว่าด้วยเอเลี่ยนถล่มโลก แต่เหตุการณ์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นบริเวณคอนโดของกลุ่มตัวละครเอกเท่านั้น ผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกว่านี่คือหนังเกรดบีตีหัวคนดูเข้าบ้าน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าหนังจะมีข่าวภาคต่อออกมาเป็นระยะระยะตั้งแต่ปี 2012 แต่มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา และในที่สุดหนังก็เสร็จเป็นรูปเป็นร่างในปี 2017 ในชื่อ BEYOND Skyline 1. เกิดอะไรใน Skyline 7 ปีก่อนในปี 2010 Skyline ภาคแรกบอกเล่าเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังปาร์ตี้กันบนคอนโด ในเมือง LA แต่แล้วก็มีลำแสงประหลาดส่องลงมาจากท้องฟ้า ทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกแทบจะสิ้นซาก วัยรุ่นกลุ่มนี้คือผู้รอดชีวิตที่กำลังค้นพบว่า โลกของเรากำลังถูกบุกรุกจากมนุษย์ต่างดาวที่มีเป้าหมายทำลายโลก ถึงตัวหนังจะมีสเปเชียลเอฟเฟกต์ที่น่าตื่นตา แต่เมื่อหนังเข้าฉายก็โดนจวกเละจากนักวิจารณ์ในความอ่อนปวกเปียกของบทภาพยนตร์ แต่ถึงอย่างนั้นด้วยทุนสร้างที่ต่ำ แค่เพียง 10 ล้านเหรียญสหรัฐหนังสามารถทำเงินทั่วโลกไปถึง 66 ล้านเหรียญด้วยกันเลยทีเดียว 2. การกลับมาใน BEYOND Skyline นักสืบมาร์ค คอลลี่ แฟรงกิลโลคิดว่าการต้องไปประกันตัวเทรนต์จอห์นนี่ เวสตันลูกชายวัยรุ่นจอมแสบ แต่ขณะที่เขากำลังนั่งรถไฟใต้ดินกลับบ้านแสงสีฟ้าปริศนาก็สาดสว่างไปทั่ว ทั่วพริบตาเดียวคนทั้งเมืองถูกดูดขึ้นไปบนยานอวกาศต่างดาวขนาดยักษ์ สองพ่อลูกลอยขึ้นไปบนยานอวกาศดังกล่าว แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ยานเอเลี่ยนตกลงในทวีปเอเชียตะวันออก เฉียงใต้มาร์คได้ร่วมมือกับกองกำลังต่อต้านนำโดย ซัวอิโกอูไว้ในการเดิมพันครั้งสุดท้ายเพื่อกอบกู้โลกซึ่งเป็นความหวังให้มาร์คได้ช่วยลูกของเขา 3. สนุกได้โดยไม่ต้องดูภาคแรก เป้าหมายของผู้กำกับเลียมโอดอนเนลคือการทำให้ BEYOND Skyline ออกมาเป็นหนังแอคชั่นที่ใช้ตัวละครขับเคลื่อน ให้มันสนุกได้โดยที่ไม่ต้องดูภาคแรกมาก่อน ซึ่งอ่านจากพล็อตเรื่องแล้วจะอนุมานได้ว่าหนังภาคนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับหนังภาคแรกก็เป็นได้ 4. เป็นทั้งหนังภาคต่อและเป็นทั้งหนังรีบูต อันที่จริงจุดเริ่มต้นของภาคแรกเกร็ก สเตราผู้กำกับ Skyline และโปรดิวเซอร์ BEYOND SKYLINE เพิ่งย้ายเข้าคอนโดใหม่ที่มารีนา เดลเรย์เป็นห้องที่สามารถเห็นวิวได้ทั่วเมือง ตอนมองออกไปนอกหน้าต่างเราเกิดความคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นจุด perfect สำหรับการเฝ้ามองจุดจบของโลก นักเขียน ผู้กำกับเลียม โอดอนเนลที่เคยร่วมเขียนบทใน Skyline ก่อนที่จะลงมือเขียนเดี่ยวใน BEYOND SKYLINE และนี่คือผลงานกำกับครั้งแรกของเขาอีกด้วย ในภาคต่อนี้เพื่อขยายเรื่องราวให้กว้างขึ้นเหตุการณ์จึงเกิดตามสถานที่ต่างๆ ไม่เหมือนภาคแรกที่อยู่แต่ในคอนโด ดังนั้นภาคต่อนี้ในคืนเดียวกับที่เกิดเรื่องในภาคแรก คืนที่มนุษย์ถูกรุกรานเรื่องมันเดินไปคนละเส้นทางกันแต่มันมอบคำตอบที่เคยทิ้งไว้ในภาคแรก เฉลยทุกปริศนา 5. ความเป็นพ่อชนะทุกสิ่ง ถึงแม้ประเด็นของความเป็นพ่อในหนังภาคแรกออกจะเบาบาง แต่หนังภาคนี้จะหยิบเอาความเป็นห่วงของคนเป็นพ่อมานำเสนอ ความกลัวและความกังวลก่อตัวเมื่อลูกของคุณไม่อยากอยู่ในเงื้อมมือคุณอีกต่อไป เขาต้องการเป็นตัวของตัวเองซักทีคือหัวใจของความสัมพันธ์ระหว่างมาร์คกับเทรนต์ สองตัวละครหลักในหนังภาคนี้ 6. พระเอกหน้าเข้มแฟรงก์ กิลโล ผลงานที่โดดเด่นของแฟรงก์ กิลโล คือบทเควิน โอคอนเนอร์จอมขโมยซีนจากวอริเออร์ 2011 ก่อนที่เขาจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างเมื่อตอนเขารับบทในเดอะเพอร์เก้ อนาชีตามติดมาด้วยกัปตันอเมริกา วินเทอร์โซลเจอร์ซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นแฟรงค์ในหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าหนังจะมีฉากต่อสู้หฤโหดในนาข้าวที่มีน้ำและโคลนลึก 16 นิ้ว ซึ่งมันเป็นตัวกำหนดโทนการถ่ายทำของเรื่องนี้ว่ามันต้องการความอึดอย่างมาก 7. จาก LA สู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องเริ่มที่ลอสแอนเจลิสก่อนจะขึ้นไปลุยกันบนยานแม่และกลับสู่โลกอีกครั้งในป่าดงดิบแถบเอเชียตะวันออก เฉียงใต้สาเหตุที่ต้องเป็นแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เพราะว่าผู้กำกับมองว่าคนในละแวกนี้เคยผ่านสงคราม เวียดนามมาก่อนดังนั้นพวกเขาอาจจะมองว่ามีการเตรียมระวังภัยเอาไว้ อินโดนีเซียเป็นตัวเลือกแรกๆของทีมผู้สร้างมันมีวัดฮินดูอันงดงามในพรามบานาน 8. ฉากคิวบู๊ศิลปะการต่อสู้แบบเอเชีย ในหนังภาคนี้ยังได้สองนักแสดงอย่างอีโก และยายานจากหนังเรื่องเดอะเรดมาร่วมแสดงซึ่งใครที่เคยได้ดู วูคงบอกได้เลยว่าหนังเรื่องดังกล่าวดุเดือดและมันไม่แพ้กับหนังอย่างองค์บากเลยทีเดียว 9. ฉากสำคัญในเอเชีย หนังจะมีฉากที่สามเหลี่ยมทองคำในประเทศลาว 3 วันหลังจากเอเลี่ยนรุกรานซัวอีโกอูไว้ ผู้นำของกลุ่มกองกำลังต่อต้านใต้ดินร่วมกับคานย่าน้องสาวสุดแกร่งของเขา ทั้งคู่เคยเป็นคนส่งยามาก่อนที่ฮาร์เปอร์ นักวิทยาศาสตร์สมองล้ำจะพากลุ่มผู้รอดชีวิตเข้ามาหลบในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน ทำให้เกิดความขัดแย้งกับพ่อใหญ่ ยายานรูเฮียนหัวหน้าหน่วยทหารที่มักจะสู้กับซัวและคนของเขาอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่เอเลี่ยนมาถึงพ่อใหญ่และหน่วยของเขาตั้งตัวเป็นใหญ่ใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวเอง 10. การผนึกกำลังของมนุษย์โลก ฉาก 189 คือฉากไฮไลท์ของหนังภาคนี้เมื่อมาร์ค ออเดร พ่อใหญ่และซัวร่วมตัวสู้กับเหล่าเอเลี่ยนที่ลานวัดโบราณ ซีน 189 เป็นซีนใหญ่ที่ต้องเตรียมงานกันหนักหน่วงมากตั้งแต่จำคิวบู๊และการติดตั้งอุปกรณ์ ซึ่งทั้งหมดต้องเชื่อมโยงกันตอนแรกฉากนี้ถ่ายออกมายาว3เท่าของที่จะได้เห็นในภาพยนตร์จริงๆ ชุดเอเลี่ยนของจริงเสร็จไม่ทันฉากวัดที่ถ่ายกันในเซวูและปรัมบานัน ดังนั้นนักแสดงต้องใส่ชุดบอดี้สูทและขากระโดดพาวเวอร์ไรเซอร์ในภาพกว้าง ส่วนภาพแคบและ master shot มีการปั้น CG เอเลี่ยนขึ้นมาใหม่ทั้งหมดฉากในวัดสร้างขึ้นที่ลานกว้างของ Infinite Studios ในบาตัมอินโดนีเซีย เป็นสถานที่ที่ใช้ถ่ายทำฉากต่อสู้ส่วนใหญ่และยังเป็นที่ถ่ายชุดเอเลี่ยนของจริงๆ
So anytime you see me, you want your.